โอเคครับผมก็ขอกิสวีดาบกราบสวัสดีกุลสตรีในทุกที่ทุกบ้านทุกเมืองทุกปีทุกพศทุกธุรกิจสกราชกลาดกันกัน โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ในรายการหยองนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็ได้ดูหนังสั้นไปแล้วนะครับผมอ่าวันนี้เราจะมา reaction หนังของเรานะครับผมว่าเป็นยังไงครับผมถ้าเรากลับมาดูหนังของเราเอง โอเคเป็นพูดอะไรมากโอเค ไป ว้าว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อาจมีคำหยาบคายหรือเนื้อหาแรงในบางส่วน
ทุกไหว
ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อย่าทำตามนะ อิอิ
โอ้อีอีนี่โคตรชอบเลย
เพื่อความบันเทิง
จุ๊บจุ๊บ
จุบจุบก็มา ตอนฉากนี้จำได้เลย โอ้ยโชว์สเต็ป ง้อ
ถือมีดมาด้วย
ช่วงช่วงกลางๆคลิปซับมันจะไม่ตรง มันเป็นพี่พี่ลืมเช็ค
นะชอบตอน
ปีนปีนไปปีนมาพี่ แล้วมาแล้ว
เหมือนภาคสด
ตอนแรกกะว่าจะให้ไอ้ซูปีนเลย มันอ้วนเกิน
ขึ้นไม่ไม่ได้
เนี่ยแค่บทบทเนี้ยใช้เวลานานมาก
โอ้โหหน้านี่โคตรได้เลย
เออเอาเด อืม ขำต่อไม่รอแล้วนะ
ขับหน้าจออะ
แรกๆคนมีสามคนเรียกมาฉากฉากนี้มาคนมาจากไหนเยอะแยะ นี่ เสียอา
แมงกูนี่
ฉากไอ้ไอ้ฉากหลายคนชอบมากเลย
ทางนี้
ได้กระทืบด้วย
ใช่ ทุกคนต่างก็ชอบ นางเออเออเด็ก
เฮ้ยเขาเล่นด้วยสิ
เสียง
เขาเล่นด้วยสิ
เสียงเสียงเสียงดังอะ
ได้อยากเล่นเหรอ ถ้ามึงแพ้มึงเจอกูแน่ งั้นกูไม่เล่นแล้ว ได้
แต่ซูมมันแสดงดีอยู่นะ แต่ละบทมันทำได้ดีมาก ปีดดูวีดเรามีคุณภาพ ใช้ใช้เสียงจากคน โคตรกากอะ <laughs> ทีมโคตรกากอะ เพิ่งเริ่มเข้าเข้าเลยอะ
แค่บท ลอดช่องเฉย
อามโหดมาก ล้มอะ นี่ ให้ลมบอก กูวิ่งช้าขนาดนี้เลยเหรอ บอลไปนู่นอ่ะยังไม่ออกเลยอ่ะ
เรากินน้ำให้หมด
บอลบอลบอลไปนู่นยังไม่ออกเลยอะเล่นต่อ โกประสิทธิภาพเซฟช้ามาก
หยุดโทษ
ทึบ
แม่ง
นี่ เอาแล้ว
พี่อามเซ็ต
ปุ่ง
มันนี่ นี่
หน้านี่โคตรเออเลยดูหน้าตูก็รู้แล้ว
แต่ซูมมัน ไม่แสดงดีนะ
หน้าเออ
กำลังนึกกำลังนึก กูผิดไปแล้ว
อยากกระทืบ
เศร้าแป๊บ ขอเศร้าก่อน
เฮ้ยหยุดพอแล้วเดี๋ยวกูเอง พี่ เราจะเจ็บขากันแล้ว เออก็ได้
นะ
สามสิบนาที
เป็นพระเอกไป เป็นพระเอกแป๊บหนึ่ง
เล่นเกม
เฮ้ย
เจาะเจาะดำปิดใครก็มองรู้
พอดีปิดแสงไว้
ใช่
อามทำไมมึงเล่นบอลมึงไม่เลี้ยงบ้างวะ
เหมือนเองจะ
กูเล่นไม่เป็นหรอก
เองรอพูดอยู่อะ
ชอบเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วกูว่าแล้วไม่หลบอะไรสักอย่าง
เนี่ยนะตาตาขยับอยู่เมื่อกี้ เอาแล้ว ชิบหายแล้ว โน่ เสื้ออันนี้เลยนะ เสื้ออะไรวะ
เสื้ออะไรวะ ไม่รู้
เหมือนอุลตร้าแมนอะ
ฟรีไฟ ฟรีไฟ
หนึ่งชั่วโมงต่อมา แรกๆใส่ได้อยู่นะ นี่ใช่อันนี้มาไม่มีแล้ว ยิ้มเลยนะ
ถ่ายอ่ะ
เยอะ ยิ้มได้ในลมยิ้ม ยิ้มเลยอ่ะ กูไม่เจ็บ
ดูด <laughs> ดูดกระทืบเลยยิ้ม
กูไม่เจ็บ
แล้วเหรอ เดี๋ยว งอนกันอีกทีเมื่อไหร่ถ้าพวกมึงชนะ แม่ให้กูตลอดไปได้
อยากไปนอน ไปอาบน้ำไป
เออเอาดี
ใช่ใช่
เลิกเรียน
ดังปุ๊บ
<laughs> เนี่ยซับมันมาก่อน พี่ลืมเช็ค
เออกูก็เหมือนกันแหละ
พี่ไปปรับอะไรมันสักอย่างนี่แหละแล้วมันแบบซับมันมาก่อนเลยทีเนี้ย
ดูการจับมือก็รู้แล้ว
เนี่ยซับมาก่อนเลยยังไม่ทันพูดเลย เนี่ยพูดละ พูดเลย ไม่ได้เช็คอ่ะ
หน้ามึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
แค่โดนฟุตบอลอัดหน้าพี่เองพี่
ฟุตบอลอัดหน้า
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจดิพี่
ฟุตบอลอัดหน้าโจมตีนไปหลายฉากแล้ว
เออมึงว่างปะล่ะ ไปดูบอลปะ เฮ้ยเอ็งชอบดูบอล ไปไปดูบอล
คิดถึงทรงผมตอนนั้นมากเลยอันนี้สั้นเลยตัดมา
เอาอะเอาอะ เนี่ยโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ดูตัวจริง ดูดู ดู โอ้โห เฉียดมุมเลยนะ
หน้าหนึ่งวันผ่านมาหนึ่งผ่านไป
ผ่านไปไม่ใช่ผ่านมา
นี่ไง มาแล้ว ขุดเปียบอลสีดำด้วย ลมเข้าลืมปิดเสียง แต่เข้าแค่แป๊บเดียวแหละ นี่เตะข้ามหัวให้ซูเฉยเลย
โอ้
ตุ่งอ่าลอดดากไป เอาลอดดากไปอีกหนึ่ง อ่าซูบอกว่ากูวิ่งจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย easy ซูบอก หนึ่งศูนย์ เอาลอดดากอาร์มไป อาร์มเอาตัวรอดนี่ไง โกโหดมากหลบเลยบิดเลยตัวลูกนี้ อันนี้ชนละมุนชิบหายเลย
หนึ่งหนึ่งแล้ว
ก็ก็ลุ้นมันมันจะเข้าตอนไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ย
แม่งสุดท้าย
สุดท้ายก็เข้าอยู่อ่าสองหนึ่ง
เอาไม่อยู่
มีโจสเต็ปไปดอกหนึ่ง
รอด ไหมไม่รอดหรอก
ปั้ง
ข้าวสองสอง
ร้อย เฮ้ยปะทะกัน นี่ปะทะกันเล็กน้อย เออ โดนชนไปดิ ยังนอนยิ้มอยู่อ่ะ กูภูมิใจ
ภูมิใจที่ได้โดนกระทืบ นี่พี่ทำดิ
เอาเลยขี้แพ้
อ่า ไอ้โลม เป็นหงิกเป็นง่อยอะไรไม่รู้ อ่านึกถึงนึก นึกถึงวันเก่าๆในฉากนี้ ตำนานใส่เสื้อลายดอก
ตำนานตำนานสงกรานต์
มามาผิดประเพณีมามาผิดวันแล้ว
คนละวันกันเลย
ไออาร์มอ่ะตอนตอนอาทิตย์นู้นใส่โดเรมอนอาทิตย์นี้ก็ใส่โดเรมอนนะ
ดูจับมือดิ หรอ
อืมเนี่ยโดเรมอนเนี่ย ใส่เสื้อตัวเดียวกันเลย เนี่ยไอ้นะ เออ โชว์ดอกบอลไปหนึ่งที เอาแล้ว จัดไป โกคนโหด
ปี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 
เฮ้ย ไอ้โรบอกกูร้อนด้วย เออ
อามมึงเล่นเก่งมากตอนที่เล่นหน่อยดิ
ไล่จับมือเลยอ่ะแรกๆก็ยังกระทืบกันอยู่นะ ไอ้ซูเศร้าเลย ซับมันไปก่อนอ่ะ
สู้แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่เราสองคนเป็นเพื่อนกันได้
แต่กูไม่เหลือใครแล้วนะ
อ่า
แต่มึงยังมีกูอยู่
ไอ้เหี้ยเสื้อติดอะไรไม่รู้ด้วยนะ อ่าย้อนกลับมาละ
เด็กตลก
ย้อนกลับมาฉากแรก
ตลก
อามเล่นเปล่า
ถ่ายแต่ละฉากกว่าจะได้
เอาดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนหนึ่งอ่ะเหยียบบอลลื่น เดี๋ยวดูนะดูนะ นี่ไง เหยียบปุ๊บหงายเลย คว่ำเลย แต่ไม่ได้เอามาเป็นเบื้องหลังนะ
นี่ไงน่ะเพิ่งได้เริ่มเล่นบักปอบ
นั่งรอตั้งนานบทบทถึงตอนไหนแล้วเนี่ยถึงบทผมยัง
ทำไมห้องนี้มีขี้
ตรงนี้มีขี้เฉย
เบื้องหลังนี่ฮาเลย
ขึ้นไม่ได้ ลืมบท จำบทไม่ได้ลิ้นมันพันกันไง พูดบ่อย
พี่เช็คแสงก่อน ยัง
ไอ้เหี้ยนี่ลอง
แต่พูดดังๆหน่อยนะเพราะมันจะได้
อันเนี้ยไอ้สับเต็มๆเลย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยพวกมึงลบเดี๋ยวนี้เลยนะอยากลบก็มาลบเองสิ
โดนตบปากไปทีนึง
เฮ้ยเด็กใหม่เอาของกินมากินหน่อยดิ
กูยังไม่กิน
เฮ้ยเด็กใหม่เอาของกินมากินหน่อยดิ กูกินยังไม่อิ่มเลย
เดี๋ยวกันนะ
เจ้ย
Action
action
เฮ้ยเด็กใหม่
ให้อามหลุดขำเลย
กูกินยังไม่อิ่มเลย
อามแม่งหลุด อ๋อดี ตอนแรกบอกให้คนนี้เอาเอานี่นะคนนี้ออกอันนี้นะคราวนี้ไม่ออกเหมือนกันเฉยเลย เฮีย ยิ้ม
แถมแถมแถม
แล้วเหรอ
เดี๋ยวแบบนึง
แถม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอจากนี้ไว้
อะไรนะ ยิ้มหวาน
ดีชอบใจ
แถม
อะไร
อามาเอากระดาษดูเอาค้อนนะ
อามเอากระดาษสัวคอน อะไรเนี่ย
อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เอากับ
เอากระดาษแล้วนี่เอา
เออ
เตะเลย
ค้อน
สัวคอน มีการสะดุ้งเล็กน้อย
อะไรวะ
สิบชาติสิบปีกว่าจะได้
อ๋อนี่แบบ
เอาแล้ว
ให้ฝั่งนั้นยิงเข้าก่อน ไปอย่างนั้นแหละ
นี่
เอาไว้เอาไว้
เนี่ยมันยังบันทึกอยู่ อะไรเตะไปไหนไม่รู้ บอกให้เตะเข้า ปุ่งข้ามไปนู่น
อะไรครับเนี่ย
ทำอะไรไม่รู้
พี่ที่ชอบใจมึงเลย
Action
<laughs> อะไร
เดี๋ยวดู
อามึงเล่นเก่งมาก
Action
เหมือนคนเป็นง่อยอ่ะ
อามึงเล่นเก่งมาก
มึงเล่นเก่งมากอะไร
จับมือมัน
อันนี้ดึงเลยอะ
ถ้าไปเฉยไม่ได้
ดูใช่
เตือ โดนเต็ม เตือ
อ่ะเล่นเปล่า
บอลไม่ถึง
บอลไม่ถึง
ลาก่อนน้องสาว
ไอ้จริง
เฮ้ย
เดี๋ยวไปกัน รู้ไหมช็อตเด็ดน่ะอยู่ตรงไหน
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมก็อันนี้คือ reaction นะครับผมกลับมาดูคลิปตัวเองใหม่ โอ้โหโคตรเหี้ยเลย